เปลี่ยนซีลล้อหลังครับ ลูกปืนล้อหลังมิซูบิชิไซโคลนครับ ลูกปืนล้อครับ จะอัดออกไม่ได้ตัดออกเลยอย่างเงี้ยดีกว่าเยอะ ซีลเปลี่ยนทั้งสองตัวนะครับซีลนอก นี่ซีลในนี่ซีลที่อยู่หลังลูกปืนนะซีลนี้ ที่เอาออกตรงนี้ จะอัดไม่ได้ปลอกนี้แข็งมากครับ ปลอกนี้นะ ปลอกนี้จะแข็งมาก จะเอาออกไม่ได้ปลอกนี้ มันจะเกาะติดเลยครับ <coughs> เอาปีนออกแล้วแต่เอาปลอกออกไม่ได้ไม่สู ที่เอาออกมีทางเดียวเท่านั้นแหละครับ ตัดทิ้งเลย ตัดปลอกใหม่แล้วก็เปลี่ยนปลอกใหม่ ตัดอย่างนี้ครับ ผ่าสองข้าง ล้อหลังไอ้ Mitsubishi L200 ครับ ตัดปลอกเนี่ยถ้าไม่มีเครื่องถ้าไม่มีไอ้ ไม่มีแก๊สตัดก็ใช้ไฟฟ้าก็ได้ไฟฟ้าผ่าจากข้างบน อยู่อย่างนี้เนาะ มันจะอยู่อย่างนี้ครับผ่าอย่างเงี้ย ผ่าลงไปเลยอย่างเงี้ย อย่างนี้ปลอกอัดลูกปืนอันนี้มันจะมีเพลาขึ้นมา ปืนล้อหลังนะเพลา ถอดก้ามเบรกออกแล้วก็ถอดเอาจานเบรกออกถอดก้ามเบรกออก ถอดเพลาออก มันจะอัดออกไม่ได้นะปลอกนี้นะครับ ไอ้ผ่าตรงเนี้ยผ่าออกสองข้างเลย ลูกปืนนี่เปลี่ยนทิ้งเลยครับ <coughs> อย่าไปประหยัด ประหยัดไม่จบ <coughs> ซีลนอกในก็เปลี่ยนทิ้งอ่ะนอกซีลพวกนี้นะ ซีลนี่มันอยู่ข้างในอยู่ข้างล่าง มีซีลนี่ มีซีลมีลูกปืน แล้วก็มีปลอก ซีลปืนปลอก แล้วก็ซีลตัวนี้ตัวหนึ่งใน นั้นก้ามเบรกครับ อันนี้ซีลครับ ซีลล้อหลัง มีซีลมีซีลลูกปืนแล้วก็ปลอกแล้วก็ซีลครับ ให้เปลี่ยนยกชุด ของ Mitsubishi L200 นะครับ ตัดออกจะไม่ออกครับถ้าตัดงี้นะ เฮ้ยอัดออกไม่ออกครับ ยอมเสียไป เปลี่ยนใหม่ดีกว่า เบอร์มันเนี่ยน่าจะเป็น30208ครับ หลอกมันนะ เบอร์ลูกปืน30208เบอร์นี้นะ ใช้กับไอ ของนิสสันบิ๊กเอ็มหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ลืมว่ะ ของนิสสัน 30208อ่ะ น่าจะเท่าของนิสสันน่ะนิสสันแล้วของไอ้มาสด้าด้วย <coughs> ล้อหลังมันนะ 30208นี่เบอร์มัน นี่ครับ อย่าเสียดายนะ อัดยังไงก็ไม่ออกขนาด200 ตันยังอัดไม่ออกเลยตัวนี้นะ ชัดใช้ไฮดรอลิกในโรงกลึงอ่ะ200 ตันยังอัดไม่ออกเลยครับ เปลี่ยนทิ้งง่ายกว่าเยอะครับ ปลอกปลอกปลอกโอ้ยเดี๋ยวกลับข้างก่อนมองไม่เห็น ภาพไม่ชัด หันไปหน้าบ้านดีกว่า วันนี้วัน หวยออกครับไม่มีงานหรอกวันนี้วันหวยออกงานยากครับ แต่วันหวยออกทำใจเลยครับงานหายหมด เบรกหลังมิตซูบิชิเจจานใหม่ด้วยทุกครั้งนะเราเปลี่ยนเบรก ยังไงก็ต้องเจียมกินไม่เสมอเห็นไหมเขาเปลี่ยนมาใหม่แต่มันกินไม่เสมอ ซีลมันรั่วไปนะ ซีลมันรั่วแล้วพอเบรกโดนน้ำมันมันเบรกไม่อยู่ดูดิ อันนี้เลือดเต็มเลยนี่หมดมันไม่กินครับ จานเบรกใหม่ ตรวจสภาพไม่ผ่านวันนี้ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะยางมันโล้นด้วย จริงเบรกต้องถอดสี่ล้อครับถอดแต่ล้อเจ้าของไม่ยอมให้ถอดล้อหน้าถอดแต่ล้อหลังมันไม่รู้หรอกว่าเสียหรือไม่เสีย ซีล ลูกปืนแล้วก็ปลอก แล้วก็ซีลครับ อย่างนี้นะแค่นี้แหละ ซีล ซีลลูกปืนแล้วก็ปลอกแล้วซีลปลอกเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งเลยนะครับอย่าไปเสียดายมัน มันจะอาจออกยากหน่อยก็เปลี่ยนไปเถอะ ถ้าเอาแก๊สเป่าข้างๆนี่มันอาจจะออกอยู่แต่มันยากครับ ตัดทิ้งเนี่ยง่ายสุด บางช่างอาจจะเป่าตรงนี้แต่อย่าไปประหยัดเลยครับตัดแป๊บเดียว ถ้าไม่มีแก๊สเอาไฟฟ้าตัดก็ได้ตัดครึ่งหนึ่งตัด ไม่ต้องพานี่ก็ได้ตัดแค่ครึ่งเดียวนี่ตัดแค่นี้ ตัดแค่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเหมือนลูกปืนเนี่ย ครับ ตัดถึงแค่ตรงนี้ก็ออกแล้ว ยอมทิ้งเลยครับทำไงได้ งั้นมันไม่จบ ปลอกเล็กปลอกใหญ่ตรงไหนวะ ใส่ผิดข้างก็ไม่รู้ ใช่นี่ครับ น่าอยู่งี้ ตัดทิ้งไปเลยเนี่ยอย่าเสียดายปลอก ซีลตัวไหนก็ต้องเปลี่ยนนะตัวนอกนี่ก็ต้องเปลี่ยนถึงไม่รั่วก็ต้องเปลี่ยนครับตัวนี้นะบางช่างก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้ตัวเดียวมันเลยไม่จบ เปลี่ยนตัวนี้ตัวนั้นก็รั่วซึมออกมาได้ ทำให้ผ้าเบรกกินไม่เสมอครับ ผ้าเบรกเปลี่ยนมาใหม่นะ เวลาเบรกมันก็อยู่แต่มันอยู่ไม่ดีโดนน้ำมันเข้าไป ทำให้เสียครับ ทำไมยี่ห้อไม่เหมือนกันวะผ้าเบรกไม่เอี่ยมมันเนี่ยยังไม่หมดเลย กินไม่เรียบเห็นไหม เพราะจานมันไม่เรียบเขาไม่ได้เจียจานมาจานหลังนี้นะ ต้องเจียจานด้วย โอ้ไม่ได้เจียจานมันก็เลยไม่เรียบครับ นี่วันหวยออกไม่น่าจะมีงานหรอก เงียบกริบ ว้าว วันที่หนึ่งแล้วครับ โอ้เศรษฐกิจอย่างนี้ไม่ไหวครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เจ้าของรถมาก็ไม่มีตังค์ซ่อมช่างก็ไม่มีงาน ครับ อยู่ยากครับ ได้แต่รถเก่าๆพอไปไม่ได้แล้วตรวจสภาพยังไงก็ต้องทำครับไม่ทำตรวจสภาพไม่ผ่าน เราก็เลยต้องทำครับหลักการมีแค่นั้นทำเบรก จริงต้องเช็คสี่ล้อครับต้องเช็คล้อหลังด้วยโอ้ยล้อหน้าด้วย ต้องเช็คทั้งสี่ล้องั้นไม่จบ โอ้แต่มันแข็งจริงนะใหญ่ด้วยดูดิ เอฟเลยครับ ตอนใส่โค้งๆนี่อยู่บนด้วยครับโค้งใหญ่มีโค้งเล็กโค้งใหญ่เนี่ยตัวนี้อยู่บน ไอ้ดำๆเนี่ยอยู่งี้มากกว่าอย่างนี้นะ สีดำ อย่างนี้มากกว่า นี่มันมี taper อยู่ มี taper ตรงนี้นะตรงนี้ taper อยู่อันนี้ไม่มีอันนี้มีน้อยอันนี้มีเยอะ taper เยอะนะอยู่ข้างบนอ่ะ อยู่ข้างบนมันจะเข้าสวมซีลครับ ซีลตัวไหนวะซีล เข้านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เข้าได้หรอ ดูก่อนไม่น่าจะเข้าได้ซีลไม่ถึงกับ ซีลถึงแค่ตรงนี้ ซีล เข้าแค่ตรงนี้ดันซีลเข้าให้มิดแค่นี้ครับ ใส่ไปมีโอกาสรั่วเหมือนกันเสี่ยงเหมือนกัน บอกยากครับช่างทีก็ไม่รั่วบางทีก็ไม่อยู่ บางครั้งก็ต้องเสี่ยงดวงครับ ซีล เป็นปลอกใหม่ก็มีแค่นี้แหละหลักการทำไอ้เพลาลูกปืนล้อหลังครับของ Mitsubishi L200 รุ่นเก่านะเราเปลี่ยนเบรกให้เจียจานด้วยนะยี่ห้ออะไรก็ช่าง ล้อหลังสมควรเจียจานแต่ล้อหน้าช่างมัน เพราะถ้าไม่เจียมันกินไม่เสมอเห็นไหม เนี่ยกินแบบ มันจะเรือเล็กเรือใหญ่ไม่เท่ากันครับถ้าไม่เจียนะ เจียด้วยปลอกนี้ตัดเนี่ยตัดอย่างเดียวครับ อัดยังไงก็ไม่ออกนะถึงเอาแก๊สเป่าตรงนี้ก็ไม่ออก ไอ้ตรงนี้มันจะมีเพลาขึ้นมาอยู่ มันจะมีเพลามาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันจะมีเพลาขึ้นมาอย่างนี้เพลาข้างนะ จะมีเพลามาอย่างนี้ในเพลานะ ในเพลามิซูบิชิ อยู่ในนี่อะไรอยู่ในรถ ก็เจียวอย่างเดียวไม่มีข้อแม้ เราตัดเงี้ยอยู่บนเพลานะเพลากับจานกับกำเบรกเนี่ย เจียวเงี้ยครับไม่งั้นเรา ออกยากครับมันไม่จบ1100ไททันขาวครับ นี่ลูกปืนมี ปืนแล้วก็ปลอกแล้วก็ซีลมีซีล ลูกปืนแล้วก็ปลอกแล้วก็ซีลครับเปลี่ยนมายกชุด ครับ เราล้อหลัง Mitsubishi L200 ครับ เปลี่ยนทิ้งเถอะ เดี๋ยวปิดกล้องไม่ได้